แม่ไม่อยากอยู่กับแก้วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แม่จะอยู่กับลูกชาย แกเป็นผู้หญิงโตป่านเนี้ยจะไปอยู่ติดแม่ได้ยังไง
แม่พี่อะโคตรน่ารำคาญเลยเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้
ถ้าแกเก่งได้ครึ่งหนึ่งของน้องมันบ้าง น้องมันคงไม่ต้องมาลำบากหาเลี้ยงแม่คนเดียวหรอก
แม่คะ วันนี้กรมารับไม่ได้แล้วนะคะ
โกหก กรบอกว่าจะมารับแม่ แล้วทำไมจะไม่มา
เออ คือคือว่า กร เมื่อไหร่แกจะมารับแม่เนี่ยแม่นั่งรอแกตั้งแต่เช้าข้าวปลาก็ไม่ยอมกินบอกจะกินพร้อมแกเนี่ย
ฉันไปไม่ได้วะลืมบอกเลย
เฮ้ยได้ไงแม่อุตส่าห์รอแกนะ
พอดีแม่ยายฉันยังไม่กลับอ่ะพี่ก็ดูแม่ไปก่อนแล้วกัน
แล้วจะให้ฉันบอกแม่ว่าไงอ่ะ
พี่บอกว่ายังไงก็เรื่องของพี่เถอะแค่นี้นะ
ก่อนติดงานด่วนนะคะแม่
โธ่ ลูกชายของแม่ เพราะแกคนเดียวเลย ทำอะไรไม่ได้เรื่อง จนกรต้องทำงานคนเดียวหาเลี้ยงครอบครัว ถ้าแกเก่งได้ครึ่งหนึ่งของน้องมันบ้าง น้องมันคงไม่ต้องมาลำบากหาเลี้ยงแม่คนเดียวหรอก
ทนอยู่กับหนูไปก่อนนะแม่ เดี๋ยวกรมารับนะคะ
เบื่อจริงๆ
กินเยอะๆนะคะแม่
เบื่อ
แม่เบื่ออะไรคะเบื่ออาหารหรอ
ก็ใช่ไง มีแต่กับข้าวเดิมๆเงินที่กรให้แกมาดูแลแม่ แกมุบมิบเอาไปใช้เองใช่ไหม
เปล่านะคะแม่
ฉันไม่เชื่อหรอก ดูกับข้าวแต่ละอย่าง มีแต่อะไรก็ไม่รู้
กินไปก่อนนะคะแม่เดี๋ยวเย็นเนี้ยถ้าแม่อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวแก้วจะซื้อให้หมดเลย พอดีเมื่อเช้าแก้วยุ่งๆอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้เตรียมอะไร แก้วขอโทษค่ะแม่
ก่อน รีบกลับมารับแม่เร็วๆนะ อย่าให้แม่อยู่ที่นี่นานๆ
โถแม่พูดอย่างเงี้ยหนูก็น้อยใจนะ
แม่ขึ้นไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีเรื่องคุยกับพี่แก้วนิดหน่อย
ก็ได้
พี่ รอบนี้ฉันกับนิ่มจะมารับแม่ช้าหน่อยนะ
อืมได้สิว่าแต่จะไปไหนกันหรอ
พอดีแม่ฉันจะมาน่ะ พี่กรณ์เขาก็ต้องอยู่ต้อนรับตามภาษาลูกเขยที่ดีอ่ะ
จะไปฟ้องแม่เหรอ
ฉันไม่พูดหรอกฉันน่ะไม่อยากให้แม่เสียใจ ถ้าฉันพูดอ่ะฉันคงพูดตั้งแต่เรื่องที่แกหลอกแม่ว่าเงินที่แม่ใช้จ่ายทุกวันนี้เป็นเงินของแกแล้ว
ก็ดี เออ แล้วคราวหน้า ถ้าจะเอาแม่มาฝากไว้กับฉันอ่ะพี่ก็ฝากเงินไว้เยอะๆหน่อย
ฉันให้ไปตั้งหลายพันนะไม่พอหรอ
นี่ จิตใจพี่จะให้แค่แม่หรือไง ไม่คิดถึงน้องชายน้องสะใภ้หรอกมั้ง เห็นแก่ตัว ที่รักคะเรากลับกันเถอะบ้านหลังนี้ร้อนร้อนแอร์ไม่เปิดไม่รู้จะงกอะไรนักหนา
ไป
พรุ่งนี้ ไปส่งแม่ที่บ้านก่อนด้วยนะ
อืมแต่แต่ก่อนเขาไม่ว่างนะคะแม่แม่รอก่อนนะ
รอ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 แค่รอถึงเมื่อไหร่
แม่ไม่อยากอยู่กับแก้วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แม่จะอยู่กับลูกชาย แกเป็นผู้หญิงโตป่านเนี้ยจะไปอยู่ติดแม่ได้ยังไง โน่นไปมีครอบครัวโน่น ดูน้องชายจะเป็นแบบอย่าง เป็นพี่ภาษาอะไร น้องมันไปไหนถึงไหนแล้ว
แม่ แม่คะ แม่ตื่นหรือยังคะ กระเป๋าเดินทางแม่หายไปไหนอะ หรือว่า
นะพี่พี่สาวพี่เนี่ยมันโง่โง่เนาะ หลอกว่าแม่นิ่มมาให้มันดูแลแม่ต่อ สบายเลยเรา
พี่สาวพี่มันโง่ตั้งแต่เด็กก็แหละ แต่โชคดีนะ พอโตมาเรียนเก่งมีงานดีๆทำ เราก็ได้ถ่ายเงินกับมันไงเวลาที่แม่ต้องมาอยู่กับเรา ถ้าไม่ติดว่าได้เงินนะ พี่ไม่เอาแม่มาดูหรอกโคตรภาระเลย
จริงพี่แม่พี่อะโคตรน่ารำคาญเลยเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งให้ตายเลยนิ่ม เอาไว้ถ่ายเงินกับไอ้พี่แก้วก่อน
จริงด้วย เออนี่พี่พี่อย่าเพิ่งรีบให้พี่แก้วมันมีผัวนะถ้ามันได้ผัวฉลาดฉลาดขึ้นมาเนี่ย เราจะซวยเอาอะ
โอ้ย ใครจะไปเอามัน ถ้าผู้ชายรู้ว่ามันมีแม่ที่น่ารำคาญแบบนี้นะ ไม่มีใครทนได้หรอก มันน่ะรักแม่จะตาย มันไม่ยอมทิ้งแม่ไปมีผัวหรอก
อย่างนี้ก็ดีดิพี่ ถ้าอีพี่แก้วมันไม่มีทั้งผัวไม่มีทั้งลูก สมมติว่าวันหนึ่งมันกับแม่ตายขึ้นมาสมบัติก็ตกเป็นของพี่คนเดียวเลยดิ
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะสิ
แม่ แม่เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม มาเองแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง เข้าไปในบ้านก่อนแม่
แม่ แม่มานานหรือยังอ่ะ
มันก็นานพอให้แม่ได้เห็นอะไรหลายอย่างนั่นแหละ
คุณแม่ คุณแม่พูดอะไรคะ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าอ่ะแล้วแม่ยายแกล่ะ อย่า อย่าบอกนะว่าโกหกทำแบบนี้ทำไมอ่ะแกก็รู้อยู่ว่าแม่รอแกอยู่
ก็ฉันเบื่อ แม่พูดมากน่ารำคาญเรียกฉันทั้งวัน พี่ไม่เป็นฉันพี่ไม่รู้หรอก
ใช่ แม่เอาแต่เรียกอยู่ได้ชวนคุยนั่นคุยนี่ทั้งวัน เป็นใครจะไม่เบื่อล่ะ
ใช่ ฉันไม่รู้หรอกเพราะว่าแม่ ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับฉันเลย ฉันอิจฉาแกจะตาย ฉันอยากให้แม่ ทำแบบนั้นกับฉันบ้าง แต่แม่ก็ไม่เคยทำ
แก้ว
แกควรจะดีใจนะ แกเป็นลูกรักแม่ มีอะไร แม่ก็อยากให้แกได้ อยากบอกแกทุกอย่าง แต่แก แกไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย แถมยังใช้แม่เป็นเครื่องมือในการขอเงินฉันอีกฉันรู้หมดเลยแหละ
ถ้าพี่รู้แล้วพี่จะให้ฉันทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าฉันทำเพื่อแม่ ฉันอยากให้แม่มีความสุขแม่แก่ลงทุกวัน อะไรที่ฉันทำได้ ฉันก็อยากจะทำ ถึงแม้ว่ามันน่ะ จะไม่มีคุณค่าในสายตาแม่ก็ตาม แม่จะอยู่กับกรใช่ไหม บัตรเนี่ย เอาไว้ดูแลแม่ ซื้ออะไรดีๆให้แม่กินด้วยล่ะ ไม่ใช่เอาไปใช้ส่วนตัวจนหมด ฉันคงไม่ได้มารับแม่อีกแล้ว
เดี๋ยว รอแม่ด้วย แก้ว ให้แม่ไปอยู่กับแก้วนะ
แม่ แม่อยากไปอยู่กับแก้วจริงๆเหรอคะ
แม่รู้แล้ว ว่าใครรักแม่ ส่วนแก หลังจากฉันตาย แกก็ไม่ต้องหวังว่าจะได้อะไรจากฉัน ฉันจะยกให้ลูกสาวฉันคนเดียว ไปแก้ว กลับบ้านเราไป
เป็นแบบนี้ได้ไงวะ พี่กรณ์
ก็เพราะว่าเธอนั่นแหละ พูดมากอยู่ได้ไม่รู้จักดูให้ดีว่ามีคนมา
โอ้โห พี่ก็เผาแม่จนไฟลุกเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าจะมีคนผิดอ่ะก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละผัวซื่อบื้อเอ้ย
เนี่ยว่าใครซื้อเบื่อ
ก็ว่าแกนั่นแหละไอ้โง่ไอ้ซื่อบื้อไอ้คนไม่ได้เรื่องไอ้เอ้ยเอ้ย นี่แกกล้าผลักฉันเหรอแกกล้าผลักฉันเหรอกล้าผลักฉันเหรอวะ
เออ